บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกมครับผม สวัสดีครับ ฮัลโหล นีฮาว โอไฮโย อันยองฮัสเซโย พบกับผม PROF. Ester อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวและ gameplay ต่างๆนะครับ หัวข้อหลักวันนี้จะมารีวิว สอง ตัวละคร ซึ่งตัวแรกคือตัวละครที่จะมาใกล้ๆนี้ และอีกตัวละครหนึ่งคือ Easter Egg ที่เกิดจากตู้ Step Up Theo และ Scarecrow แต่จะมารีวิวในรูปแบบ ห้า ดาวครับ ถ้าพร้อมแล้ว This is the answer คนแรก Eliza Woodward นักรบผู้ใช้เวทแสง โดยค่า base stat ของเธอดูไม่สุดไปทางโจมตีกายภาพ หรือโจมตีเวท แต่มีเหตุผลที่ต้องเลี่ยงอัพช่อง speed ด้วยนะครับ สกิลน่าสนใจที่จุดเริ่มต้นถึง สอง ดาวจะเน้นท่าแสง หนึ่งถึงสอง ฮิต และ debuff ลดต้านทานแสง และที่ สามถึงห้า ดาวมีแสง สาม hit nuke แสงที่ buff ตัวเองได้ และ heal แถวหน้าที่แรงมาก เลยต้องเลี่ยงช่อง speed นะครับ passive ของเธอ ถ้ามองข้ามเรื่อง base stat ของเธอ บทบาทชัดเจนเลยว่า ต้องเน้นเป็นตัวโจมตีเวทแสง และเป็นกระเป๋าให้คู่หูหนึ่งคนตีเวทแรงขึ้นครับ ประดับปลุกพลังระดับ สี่ ถูกออกแบบให้คู่หูของเธอใช้มากกว่าตัวเธอเอง ซึ่งสามารถส่งต่อให้ท่านไซรัสได้ โดยไม่ต้องสงสัยเลยครับ สกิลเซตทั้งต้นเกมและ late game จะมีความคล้ายคลึงกันคือการควบคุมฮิตของแสง แต่สกิลทางเลือกตอน Awake สอง ต่างกันที่จะเลือก debuff ลดต้านทานแสง หรือ heal แถวหน้าขึ้นอยู่กับทีมที่คุณจัดมานะครับ เซตอุปกรณ์ที่เซตได้จะเน้นแค่ Innocent ระดับ สาม กับประดับที่เพิ่มค่าโจมตีเวทนะครับ หากดูข้อเปรียบเทียบจะเห็นได้ว่าฟิโอเล่มีจุดเด่นด้านโจมตีกายภาพและ critical ในขณะที่ Eliza เด่นด้านโจมตีเวทครับ สรุปผลนะครับ ควร Awake เธอ สี่ ก้อน ถ้าทุนพร้อม โดยบทบาทสำคัญคือเป็นกระเป๋าให้ตัวโจมตีเวทมากกว่า ส่วน healer ประจำทีมนักรบคงบอกลึกไม่ได้นะตอนนี้จำนวน turn มากสุดที่จ่าย skill point ได้คือ แปดถึงเก้า turn หลักๆก็ nuke สาม hit nuke สลับกัน บางทีก็ nuke สาม hit nuke nuke แล้วแต่ turn ที่คุณกำหนดนะ เหตุผลที่เป็น tier A เพราะอนาคตเธอจะเป็นนักเวทแสงที่เก่งขึ้น แต่ไม่ต้องลงทุนเพื่อช่วยทานไซรัสตอนนี้ ถ้าอยากได้ รอแบนเนอร์นักรบดีกว่านะอ๋อเจ้า และตัวละครเวทแสงที่ดีกว่าเธอให้รอโอเดตและโอฟิเลียคุ้มกว่า ต่อมาก็ขอแถมน้องเลยดีกว่า เพราะตัวละครนี้พบเอสจำเป็นต้องสอนนะครับ เธอคือ Tressa โคซิโอเน่ตัวเอกภาคหนึ่ง ซึ่งเป็นนักค้าผู้ใช้เวทลม โดยค่า base stat แอบคล้าย Eliza อยู่ แต่ค่าโจมตีทั้งสองค่านั้นสูงกว่า Eliza ครับ ค่าป้องกันจัดว่าเป็นทรงนักรบอยู่บ้าง สกิลน่าสนใจที่เริ่มต้นถึง สอง ดาว เริ่มมีหอก สาม ฮิตเดียว และท่าแท้งที่สามารถ buff โจมตีกายภาพแถวหน้าบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สามถึงห้า ดาว มี buff หลบโจมตีกายภาพ เวทลมหมู่ สอง ที และหอกเดี่ยว สาม ที ที่ขอใช้สิทธิ์ในการโจมตีก่อนโดยไม่แคร์ speed นะ passive ของเธอมีการการหมดสภาพหากถูกตีเข้าใกล้ hit point ศูนย์ยกเว้น fix damage หรือ debuff สาปแช่ง Fatal Sentence ก็ไม่สามารถทำงานได้ และมี passive ลด skill point cost ซึ่งเหมือนกับของโซเฟียเลยครับ ประดับปลุกพลังระดับ สี่ สามารถเน้นไปทางแท้งก็ได้ เพราะมี hit point สี่ร้อย หน่วย หรือ damage หอก และลมก็ได้เช่นกันนะครับ สกิลเซตทั้งต้นเกมและ late game ก็ล้อมาคล้ายกันครับ แต่ถ้าเจอศัตรูแพ้ลมก็ค่อยเปลี่ยนทีหลังนะ เซตอุปกรณ์แนะนำเฟนริลโฟเพราะมีหอก Battle Tested เป็นวัตถุดิบสำคัญอยู่แล้วครับ ประดับเน้นโจมตีกายภาพและรักษาค่า Hit Point ให้เต็มถังตลอดละ หากดูข้อเปรียบเทียบพบว่ากิลเดอร์ลอยเด่นค่าป้องกันทั้งสองค่า และ Tressa เด่นค่าโจมตีทั้งสองค่าครับ สรุปผลนะครับ ถ้าบังเอิญได้เธอยังไม่ต้องมองเรื่องการ awake มากมายนัก โดยบทบาทสำคัญจะเน้นที่การแท้งแบบหลบกายภาพ และเบรกด้วยหอกในบางด้าน จำนวน turn ที่ใช้ skill point มากสุด หาก hit point เต็มถังจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม turn นับว่าเยอะอยู่นะ เหตุผลที่เธอติด tier A เพราะเด่นเรื่องการหลบและเบรกแทรกได้ แต่ไม่ต้องรีบซ่อมดาว เพราะเธออาจจะโดน Chance Encounter ได้ครับ และรอซีซีรีส์ดีกว่า ถ้าอยากได้ตัวโจมตีหอกเก่งๆ ที่มีลูกเล่นหลากหลาย ทั้งขวานและสมุดนะ วิเคราะห์แบนเนอร์หลังวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังตู้ Eliza และ Step Up กิลเดอร์ลอยวีโอลายังสรุปไม่ได้ว่าท่านไซรัสจะลุ้นได้ไหม ถ้าลุ้นได้ แนะนำให้กดตู้ Step Up คุ้มกว่า ส่วนพริมโรสและนิโคล่าข้ามโลดเลยจ้า ถ้าอยากทราบว่าท่านไซรัสอยู่ในตู้ล่าสุดไหม ให้เช็คที่ Guidance Rate ของตู้นั้นอย่างละเอียดนะอ๋อเจ้า สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิว Eliza และแถมน้อง Tressa แล้วนะ ประมาณวันที่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด จะมี tier list อัปเดตนะครับ ทั้ง สี่ และ ห้า ดาวเลย อย่าลืมไปดูใน community ละ แล้วก็ 안녕히 가세요 さよなら 再见 see ya แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีปีใหม่ครับ